ผมตามติดบอลพี่คนนี้อยู่ ก่อนหน้านี้ไม่เคยได้เลย จนกระทั่งเจอทางสว่างจากพี่คนนี้ แม่นเหมือนเดวิดเบคแฮม วางบอลต้องพี่คนนี้เลย ไม่รู้หรอกว่าพี่คนนี้คือคนไหน แต่ที่รู้แน่ๆ ที่เห็นแล้วชวนหงุดหงิดใจเหล่านี้มาจากเหล่าโต๊ะพนันที่ต้องการหลอกล่อ ให้คนเข้าไปเสี่ยงโชคกันให้มากที่สุด แล้วแต่ใครจะตกหลุมด้วยความไม่ตั้งใจหรือเต็มใจที่จะติดปลายนวม แต่นั่นเป็นปัญหาในระดับ user ยังมีปัญหาอีกแบบที่เป็นเรื่องใหญ่กว่า และกำลังเขย่าวงการฟุตบอลอิตาลีอีกครั้งในเวลานี้ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าแคมป์ทีมชาติอิตาลีที่ศูนย์ฝึกในตำนานโคเวียซาโน ก่อนจะนำข่าวสุดช็อกเมื่อซานโดร โตนาลี และนิโคโล ซานิโอโล สองนักเตะเพชรเม็ดงามของวงการต้องออกจากแคมป์ความผิดของพวกเขาก็คือการพนันฟุตบอล ก่อนที่ในเวลาต่อมาเอเย่นต์ของนาโตลี จะออกมายอมรับว่ามิดฟิลด์พลังรถถังกำลังมีปัญหาการติดพนันจริง และเตรียมตัวจะเข้ารับการบำบัด เรื่องราวทั้งหมดเป็นมาอย่างไร และโตนาลีรวมถึงซานิโอโลจะโดนบทลงโทษในระดับไหน และบทเรียนครั้งนี้มันกำลังจะบอกอะไรกับฟุตบอล รวมถึงแฟนบอลทุกคน ข่าวการบุกโคเวียซาโนในวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา ถือเป็นข่าวใหญ่ของวงการฟุตบอลอิตาลีอีกครั้ง เพราะเกิดขึ้นแบบไม่มีใครคาดคิดมาก่อน และยิ่งไม่มีใครคิดว่าคนที่ถูกดำเนินคดี คือนักเตะระดับสตาร์อย่างซานโดร โตนาลีและนิโคโล ซานิโอโล นักเตะของดีเมืองอิตาลีที่ปัจจุบันไปค้าแข่งในพรีเมียร์ลีกและกำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่น เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้ายึดมือถือและแท็บเล็ตของโตนาลีและซานิโอโลไว้เป็นของกลางเพื่อทำการสืบสวนต่อไปว่าการกระทำผิดจริงหรือไม่ และมีโอกาสขยายผลการสืบสวนเพื่อให้เห็นขบวนการทั้งหมดได้ อย่างไรก็ดีนักฟุตบอลที่ต้องสงสัยว่ากระทำผิดไม่ได้มีแค่โตนาลีและซานิโอโลเท่านั้น เพราะมีนักฟุตบอลอิตาลีถึง สี่สิบ รายที่พัวพันกับเรื่องราวของการพนันฟุตบอล คำถามก็คือแล้วกรณีของโตนาลีกับซานิโอโล ที่คนสนใจในเวลานี้ถ้ามีความผิดจริง พวกเขาต้องรับโทษแบนไหม และถูกลงโทษมันระยะเวลานานเท่าไหร่ เอาอนาคตมาเดิมพัน กับซานโดร โตนาลี สำหรับโตนาลีสตาร์วัย ยี่สิบสอง ปีเองสำนึกผิดกับสื่อที่ได้ทำลงไปถึงขั้นร้องไห้เสียใจ เพราะเขารู้ตัวแล้วว่ากำลังโยนอนาคตที่สดใสของตัวเองทิ้งลงเหว เพียงเพราะหลงมัวเมาไปกับการพนันนั่นทำให้โตนาลียินดีให้ความร่วมมือกับหน่วยงานบอกทุกอย่างที่รู้เพื่อหวังลดหย่อนและบทลงโทษลง คำสารภาพเพื่อหวังลดโทษ เพียงแต่ในกรณีของเขาข้อหาร้ายแรงกว่าเพราะพัวพันการเล่นพนันในเกมที่เอซีมิลานสโมสรต้นสังกัดลงสนามด้วยบทลงโทษของ เอฟ ไอ จี ซี ในกรณีนี้ทำผิดร้ายแรงแบบนี้สามารถแบนได้นานถึงสามปีเลยทีเดียว สื่อในอิตาลีรายงานลากาเซตตาเดโลสปอร์ต โตนาลีเองหวังว่าการให้ความร่วมมือในการช่วยลดหย่อนโทษลงได้สักครึ่งหนึ่งเหลือสิบแปดเดือนจากสามสิบหกเดือน แต่ล่าสุดข่าวรายงานว่าเขาทำผิดจริงโดยการเล่นพนันในเกม เอซีมิลาน และเสี่ยงที่จะโดนลงโทษแบนอีกหนึ่งปีด้วยกัน กรณีของโตนาลีแม้ตัวนักเตะอยากจะรีบเร่งให้มีการตัดสินคดีเลย ถ้าไม่ผิดก็จะได้ move on แต่ถ้าผิดจริง ก็จะได้ชดใช้ในการกระทำของตัวเองคาดว่ากระบวนการสืบสวนอาจใช้เวลาราว สองถึงสาม เดือน ถึงจะกลับมารายงานตัวกับต้นสังกัดแล้วลงซ้อมและมีโอกาสที่ได้ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีก ก็ไม่ได้หมายความว่าเรื่องจะจบลง จนมีโอกาสที่จะถูกเช็คบิลหลังจากนี้อีกและยังคงเสี่ยงที่จะถูกเช็คบิลซ้อนจากสมาคมฟุตบอลอังกฤษและพรีเมียร์ลีกด้วย เรื่องนี้อาจฟังดูเข้าใจยากสำหรับบางคนว่าก็แค่การพนัน เลิกเฉยๆไม่ได้หรือแต่ในความเป็นจริงการพนันเป็นพฤติกรรมที่ยากจะเลิกหากใครหลงผิดไปแล้วจะถอนตัวออกมานั้นเป็นไปได้ยากมาก ปัญหาของนักฟุตบอลเหล่านี้ ที่เป็นมาทุกยุคทุกสมัยก็คือมีรายได้ที่สูงมาก และมีเวลาเหลือมากเกินไปมันจึงเกิดความคิดเรื่องการเอาเงินไปทำอะไรเยอะแยะและไปเดิมพันติดปลายนวมด้วยความคิดว่าเสียก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้กลับคืนมาเรียกว่าผีพนันเข้าสิงเสพติดการพนันเดิมพันการจะไล่ผีพนันออกจากตัวไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องให้มืออาชีพช่วยเหลือในการปรับพฤติกรรมเพื่อให้ลาขาดให้ได้ ซึ่งเราพออนุมานได้ว่ายังคงมีนักฟุตบอลอีกจำนวนมากที่น่าจะประสบปัญหาในเรื่องการเล่นพนันและปัญหาเรื่องนี้ก็จัดการได้ยากมากๆการที่มีการดำเนินคดีสั่งลงโทษนักเตะจึงเป็นการแจกใบเหลืองแก่ๆให้แก่นักฟุตบอลที่หลงผิดทั้งหลายให้เลิกเสียทีซึ่งเป็นความผิดที่ร้ายแรงมากเพราะมันขัดต่อหลักการของกีฬาซึ่งสำหรับโตนาลีการสำนึกผิดก็คือสิ่งที่ดีและมีการบำบัดแบบถูกวิธีซึ่งเขาก็ยอมรับว่ามีปัญหาเรื่องการติดพนันจริงๆและพร้อมเข้ารับการบำบัดทันทีการพนันไม่ทำให้ใครรวย การได้เงินจากความชิบหายของคนอื่นก็คงไม่ทำให้เจริญได้หรอกและที่สำคัญนักฟุตบอลที่มีแฟนบอลติดตามมากซึ่งถือว่าเป็นไอดอลสำหรับใครๆหลายคนเลยทางที่ดี อย่าให้เด็กน้อยมันพูดว่า ผมไม่อยากตามบอลพี่คนนี้แล้ว นี่ก็คือกรณีศึกษาซานโดร โตนาลี ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟัง ร่วมแสดงความคิดเห็นไปใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่นี่สาลิกาลาไปก่อน สวัสดีครับ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.